สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอร่อยๆกันจ้านำกระเทียมพริกต้นหอมมาหั่นเตรียมไว้เลยนะ จากนั้นก็นำไข่ต้มปอกเปลือกหั่นพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เสร็จแล้วก็นำไปทอดให้เหลืองกรอบ เมื่อได้ตามความต้องการแล้วเราก็ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันก่อน ทีนี้เราก็นำต้นหอมกระเทียมพริกลงทอดให้หอมเลยค่ะ เมื่อได้กลิ่นหอมเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย พริกไทยไม่ต้องเยอะนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ โรยต้นหอมลงไปเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วค่อยๆผัดนะ เดี๋ยวไข่จะหลุดออกจากกัน หอมมากค่ะเพื่อนๆ เรียกเมนูนี้ว่าเมนูผัดไข่ต้มค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานจัดเสิร์ฟกันได้เลย ถ้าชอบก็ลองทำดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ